ค่ะก็มาอยู่ในช่องของแพร PerfectClipZ เช่นเคยนะคะ วันนี้เนี่ยแพรจะมาสอนหาอาหารในเกม Identity ไฟว์ นั่นเอง จะเป็นฟังก์ชันใหม่นะคะ เป็นฟังก์ชันเล็กๆน้อยๆที่ให้เราได้เล่นกันนะคะ ก็น่ารักขึ้นเยอะเลยนะ ตอนแรกก็ไม่รู้หรอกนะคะ ว่าเราจะไปหาอาหารจากตรงไหน แต่พอดีว่าแพรมี Discord ค่ะอ่าพูดขนาดนี้น่าจะโฆษณา Discord ตัวเองแล้วแหละ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากตามข่าวไอเดนทันหรือว่าไม่รู้อะไรเนี่ยก็สามารถไปถามที่ Discord ของแพรได้นะคะ หรือว่าอยากได้เพื่อนเล่นเกม ก็เข้ามาที่ Discord ของแพรได้อีกเช่นกันค่ะ ลิงก์ Discord ของแพรจะอยู่ที่ใต้ล่างคลิปนะคะ แล้วก็เป็นลิงก์ถาวรแล้วนะคะ ไม่หมดอายุแล้วเนาะมาเริ่มหาอาหารกันเลยดีกว่าค่ะ เรากดมาที่แผนที่ในใจนะคะ รายชื่อสนามแข่งข้างบนค่ะทัวร์นาเมนต์ซึ่งอาหารของเราเนี่ยจะต้องใช้แอปเปิลทองในการแลกนะคะ มาดูวิธีการหาแอปเปิลทองก่อนค่ะ กดมาที่ตารางแข่งขันนะคะ ตารางแข่งขันเนี่ยจะมีที่สิ้นสุดไปแล้วเหมือนกันนะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมากดติดตามอันที่ยังไม่สิ้นสุดเนาะ ตรงนี้มันจะมีให้กดติดตามอยู่นะคะ แต่ว่าแพลเนี่ยกดติดตามไปหมดแล้วเนาะ ก็เลยอาจจะไม่ได้กดติดตามให้ดูนะคะ พอกดติดตามเสร็จปุ๊บเรามาดูที่กิจกรรมค่ะ แล้วก็อย่าลืมมารับแอปเปิลตรงนี้ด้วยแหละถ้าเรากดติดตามแล้วนะคะ ซึ่งแพลเนี่ยไม่ทันนะคะ คือมันมีทัวร์นาเมนต์ที่สิ้นสุดไปแล้วไง แพลก็เลยไปกดติดตามไม่ทันเพราะไม่รู้นะคะ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ติดตามเนี่ยรีบไปกดติดตามแล้วก็มารับแอปเปิลทองตัวนี้เลยนะจ๊ะ ต่อมามาดูที่แลกอาหารกันค่ะ กดมาที่ตรงข้างล่างนี้เลย แลกเปลี่ยนนะคะ ซึ่งอาหารในเกมนี้นะคะบอกเลยว่าแพงมากค่ะ สี่พันสองร้อย แอปเปิลซึ่งแพลนะคะมีแค่ เก้าพัน กว่าเองเนาะ ก็เลยแลกได้มาเพียงแค่ สอง อันนะคะ อ่า ที่แพลแลกมาเนี่ยจะมีของเซอร์หนึ่งแล้วก็ฮันหนึ่งนะคะ ของเซอร์เนี่ยก็จะเป็นแพทค่ะ กินช็อกโกแลตบราวนี่นะคะ อ๋อ แล้วก็ขอขอบคุณด้วยนะคะ เม้นของคุณคุมทีนะเขาบอกมานะคะว่าตัวละครตัวไหนกินอะไรได้บ้างตามที่เขารู้นะคะ ส่วนเกชาก็กินเทมปุระค่ะ เดี๋ยวแพรเนี่ยจะไป test ให้ดูกันนะคะ และก่อนที่เราเนี่ยจะเข้าไปทานอาหารนะคะ เราก็อย่าลืมกดมาที่แผนที่ในใจนะคะ หลังจากนั้นกดแต่งตัวค่ะ จะมีฟังก์ชันข้างล่างนะคะ ที่เขียนว่าอาหารให้กดเข้าไปเลยนะ เราจะต้องเลือกก่อนนะคะ เพราะว่าตอนที่เราเข้าไปอยู่ในหน้า match ในเกมแล้วเนี่ย เราจะสามารถเลือกอาหารของตัวเองได้เพียงแค่หนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดใช้ด้วยแหละ นี่กดใช้แบบนี้นะคะ ฉันต้องสอนละเอียดขนาดนี้เหรอเนี่ย มาเริ่มที่ตัวแรกนะคะ น้องเอมม่าจะกินไข่ดาวค่ะ อีกตัวละครหนึ่งที่กินไข่ดาวก็คือนาอีฟค่ะ แต่นาอีฟเนี่ยจะพิเศษหน่อยเพราะว่านาอีฟเนี่ยกินได้สองอย่างค่ะ เท่าที่รู้ตอนนี้นะ อาหารจานที่สองที่นาอีฟสามารถทานได้ก็คือชีสนั่นเองค่ะ และตัวละครสองตัวต่อมาตามในเม้นของคุมทีแพลไม่มีไวน์นะคะ ตัวที่ดื่มไวน์ก็จะมีบาร์เทนเดอร์แล้วก็กองหน้าค่ะ ถ้าใครที่มีไวน์เนี่ยก็ลองไป test ดูกันได้เลยนะ ต่อมาเรามาที่สาย hunter กันบ้างนะคะ ตัวละครของน้องถุงเนี่ยจะกินนมค่ะ ตัวละครผู้ล่านะคะ หลังจากกินเสร็จแล้วเนี่ยก็จะโยนไปข้างหลังหรือทิ้งเลยนะคะ เพราะว่าไม่มีโต๊ะให้วางอาหารนั่นเองเนาะ อาหารของ hunter ตัวสุดท้ายนะคะ ก็คือแม่สีเกชานั่นเองค่ะ ซึ่งความที่เป็นแม่สีเนี่ยก็ต้องกินไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะคะ เอาพัดแหลมๆของตัวเองเนี่ยไปจิ้มกุ้งเทมปุระแล้วก็มากินเลยนะคะ ไม่บาดปากหรือไงเนี่ย กลับมาที่เซอร์ค่ะ แล้วก็เป็นตัวละครตัวสุดท้ายที่แพลจะ test ด้วยนะคะ ตามเม้นของคุมทีค่ะ แพทริเซียเนี่ยก็จะกินช็อกโกแลตบราวนี่นะคะ ซึ่งในเม้นของคุมทีนะคะ บอกว่าแพทริเซียกินเค้กซึ่งมันไม่ใช่เค้กนะคะคุณผู้ชมมันคือช็อกโกแลตบราวนี่เนาะก็ถ้าใครนะคะที่เมนแพทเนี่ยอยากให้แพทกินก็ไปซื้อไปจัดเลยนะจ๊ะ ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้แพลด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย